สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องขัดที่หลายๆ คนถามกันเข้ามาว่า ถ้ามือใหม่ควรจะใช้เครื่องแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยจับเครื่องขัดเลย ผมแนะนำเป็น ดี เอ นะครับ เครื่องขัดที่เป็นระบบเหวี่ยงและหมุนทำงาน สอง หน้าที่นะครับสำหรับของ Pretty Gloss ก็จะมี สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือเอ่อ ดี เอ สิบห้ามิลลิเมตรรุ่นกำลังไฟ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Adjust หก Speed สตาร์ทที่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบนะ แบบที่ สอง ก็จะเป็น ดี เอ สิบห้ามิลลิเมตรเหมือนกัน Backing Pad ห้า นิ้ว แต่กำลังไฟ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์ อันนี้ไว้สำหรับ End User ที่ไม่ได้เน้นการลบรอยที่หนัก ๆ หรือว่าเอาไว้สำหรับ clean ผิวลง cleaner นะครับ ลงแว็กขัดลบรอยอาจำพวกโฮโลแกรม swirl ที่ถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมมือใหม่หรือคนที่จะจับเครื่องครั้งแรก ไม่แนะนำให้จับเครื่องโรตารี่ก่อน เพราะว่าเครื่องโรตารี่เนี่ยมันจะทำงานด้วยการหมุนอย่างเดียว ฉะนั้นความอันตราย ถ้าเรายังไม่รู้จักการจัดสรรพื้นที่ในการขัด แล้วเราไปเข้าในเหลี่ยมหรือในสันที่มันมันมันอาจจะเกิดความผิดพลาด ฉะนั้นโรตารี่จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้สูงกว่าครับ ฉะนั้นจึงแนะนำให้เป็น ดี เอ ดี เอ นะครับ การทำงาน สอง ระบบนะครับ เราจะต้องเรียนรู้การขัดในพื้นที่ หนึ่ง part คือหนึ่งคูณหนึ่งตารางฟุต แล้วถ้าเป็นชิ้นที่มันมันเล็กกว่านั้นลงไป เราจะขัดยังไง เหลี่ยมโค้ง สัน เราจะจัดการกับรอยยังไง นั่นก็คือเป็นพื้นฐานของการจัดสรรพื้นที่แล้วค่อยขึ้นมาจับโรตารี่ครับ เมื่อเกิดความชำนาญ เครื่องขัดโรตารี่น่ากลัวไหมก็คงตอบได้เลยว่า ถ้าเรารู้จักหลักการในการขัดพื้นที่การขัด การเข้าในพื้นที่ที่ต้องใช้อาศัยหลักการ overlap ยี่สิบแปดสิบ นะครับ ฉะนั้นเราก็จะเข้าได้อย่างอย่างลดความเสี่ยงหรือไม่เกิดขึ้นเลย ฉะนั้นโรตารี่ก็ไม่ได้น่ากลัว แต่สำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่เคยจับเครื่องนะครับ ผมจะแนะนำอยู่เสมอว่าให้เป็น ดี เอ นะครับ เครื่องขัดแบบ สอง ระบบ ระบบเหวี่ยงและก็ระบบหมุนนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเครื่อง ดี เอ Dual Action นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้ก่อน ฝาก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 ไว้เพียงเท่านี้